สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ KRU PAINT Channel ใน EP 2 นะคะ หลังจากที่ EP ที่แล้วนะคะ คลิปเปิดตัวได้พูดเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยเกณฑ์ใหม่ปี 2563 ยังไงให้ได้ที่ 1 นะคะ แต่ในวันนี้นะคะ เพนก็จะมาแชร์เทคนิคการอ่านหนังสือนะคะ เทคนิคมากมายเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ทั้งหมด 7 เทคนิคด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่เทคนิคแรกว่าเพนมีวิธีการเทคนิคยังไงบ้างค่ะ ค่ะ เริ่มกันด้วยเทคนิคแรกนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะเริ่มเทคนิคแรกของเพนนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้ก่อนว่าที่เราจะต้องสอบมีวิชาอะไรบ้างแล้วมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็มาเริ่มด้วยเทคนิคแรกกันค่ะ เทคนิคแรกของเพนก็คือการอ่านผ่านๆหนึ่งรอบนะคะ อ่านผ่านๆคือเป็นยังไง อ่านผ่านๆก็คือเหมือนเปิดเปิดเปิดดูเลยนะคะว่าแต่ละวิชาแต่ละเล่มมีเนื้อหายังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราจะสอบเราดูเกณฑ์ใช่ไหมคะว่ามันมีวิชาอะไรบ้าง เราก็จะมาดูแล้วว่าในแต่ละวิชานั้นน่ะมันจะมีเนื้อหาย่อยอะไรนะคะ แล้วให้เรา list ไว้เลยว่า อ่ะเช่น วิชา หลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตรนะคะ เพนก็มาดูว่าเฮ้ยเราต้องอ่านประเด็นไหนบ้างของการพัฒนาหลักสูตรนะคะเราก็ย่อยๆเนื้อหาเราก็เปิดอ่านนะคะ เปิดอ่านผ่านๆเรายังไม่ต้องอ่านละเอียดนะคะ แค่ให้รู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราต้องสอบเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะรู้สโคปทั้งหมด เราก็จะวางแผนในการอ่านหนังสือได้ค่ะค่ะในเทคนิคที่2นะคะ อ่านทำความเข้าใจค่ะ อ่านทำความเข้าใจตรงนี้ทำยังไงนะคะ ก็ลองประเมินตัวเองว่าพออ่านตรงนั้นน่ะเราอ่านรู้เรื่องไหม เราเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจทำยังไงนะคะ ถ้าไม่เข้าใจให้ไปศึกษาเพิ่มเติม ถามผู้รู้นะคะ ถามคนที่จะสอบด้วยกันเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า เข้าใจตรงกันหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะคะ แหล่งข้อมูลมีมากมาย ฉะนั้นสิ่งที่เพนอยากแนะนำคือให้หาจากแหล่งข้อมูลที่ เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ อย่างเช่นหลักสูตร ถ้าเราไม่เข้าใจหลักสูตรให้ไปดูเอกสารหลักสูตรที่เป็นฉบับจริงนะคะ ว่าเขาเขียนบรรยายไว้ว่ายังไง ถ้าเราไปอ่านจากหลาย ๆ แหล่งแล้วเราไม่เข้าใจนะคะ เราก็ อาจเกิดความเข้าใจผิดในที่สุดนะคะ ฉะนั้นอ่านทำความเข้าใจค่ะ เทคนิคที่ 3 นะคะ อ่านเก็บรายละเอียด แล้วก็เก็งข้อสอบไปพร้อมๆกันนะคะ การเก็บรายละเอียดนี้หมายความว่าเมื่อเราทำความเข้าใจแล้ว เรารู้แล้วว่าแต่ละหัวข้อ แต่ละวิชา แต่ละหัวข้อย่อย เราเข้าใจทั้งหมดแล้วเนี่ย เราควรที่จะเข้าใจอย่างละเอียดด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าจากการที่เพนได้ลองทำข้อสอบดูนะคะ เราลองอ่านละเอียดแล้วทำข้อสอบดูไปด้วย เราจะรู้ว่าข้อสอบจะออกประมาณไหน แล้วบางข้อสอบออกลึกมากนะคะ บางประเด็นที่เป็นหัวข้อใหญ่แล้วเขาก็เจาะลึกลงไปในเนื้อหาย่อยๆ ฉะนั้นสำคัญมากในการอ่านให้ละเอียดรู้ทุกซอกทุกมุมนะคะ แล้วก็เก็งข้อสอบตามไปด้วยอย่างเช่นวิชากฎหมายนะคะ กฎหมายการศึกษาต่างๆ จะบอกว่าบางอย่างบางข้อข้อสอบที่ออกมาก็อาจจะละเอียดมากนะ ค่ะเทคนิคที่ 4 นะคะ ก็คือการทำสรุปนั่นเอง ซึ่งสำคัญมากเลยนะคะ ตอนที่ทำสรุปตรงนี้ ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะคะ เมื่อเราทำสรุปเราจะได้เห็นภาพต่างๆนะคะ เราจะได้ประมวลความรู้ต่างๆ ที่เราได้อ่านลงไปในกระดาษหรือลงไปใน บางคนอาจจะใช้แท็บเล็ตหรือ iPad นะคะ แล้วก็ใช้สีต่างๆที่ช่วยในการมองเห็นนะคะ ช่วยให้เรารู้สึกอยากอ่านมากขึ้นนะคะ การที่เราได้ไปอ่านมาสรุปประมวลความรู้นะคะ แล้วก็เอามาสรุปเนี่ยค่ะ เพนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเรามากๆ เพราะเราจะสามารถเรียบเรียง ความรู้ต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของการสรุปนะคะในรายวิชาหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรของเพนเองนะคะ ที่ได้ทำไว้ตอนก่อนสอบครูผู้ช่วยนะคะ ตอนนั้นทำไว้แล้วก็ได้แชร์ไฟล์นี้นะคะ แล้วก็ไฟล์ภาพไปใน Facebook ส่วนตัวแล้วนะคะซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะดูการสรุปหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตรนะคะ เดี๋ยวเพนก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ การสรุปอันนี้นะคะ เพนก็ไม่ได้อยู่ดีๆนั่งคิดแล้วก็เขียนออกมาเลยนะคะ ก็ยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าเนื้อหามันเยอะมาก สิ่งที่ช่วยในการสรุปก็คือเราก็เอาหนังสือเนี่ยแหละค่ะที่เราอ่านแล้วนะคะ บางคนอาจจะมีไฮไลท์มีการทำสัญลักษณ์ไว้เน้นข้อความอย่างเงี้ยค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆในการที่เราจะนำมาสรุปนะคะ สิ่งที่เพนทำเพนเปรียบเทียบหนังสือแต่ละสำนักนะคะ เช่นสำนักนี้พูดไว้ว่าอย่างนี้อีกสำนักหนึ่งเฮ้ยเขาเพิ่มเนื้อหามาเขาเพิ่มรายละเอียดเขาเพิ่มเทคนิคมา เราก็ประมวลตรงนี้ค่ะแล้วก็เอามาใส่ในการสรุปของเรา โดยการสรุปของเรานะคะ เราก็สามารถออกแบบให้มันสวยงามน่าสนใจ เพราะเราอ่านเองใช่ไหมเราก็สามารถออกแบบให้สวยงามใส่สติกเกอร์นะคะ ใส่เขาเรียกว่าอะไร เวลาหลักสูตรการพัฒนาหลักสูตรมันก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับนักทฤษฎีต่างๆนะคะ ที่เขาได้พูดไว้ซึ่งเป็นคำพูดสำคัญต่อวงการการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ เพนก็ไปหารูปมา เพื่อที่จะช่วยเราใน การจำจากภาพนั่นเองนะคะ เพนก็เอามาตัดต่อให้สวยงามแล้วก็แปะเอาไว้ในสิ่งที่เราสรุปค่ะ ก็อยากขอแนะนำให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ค่ะเทคนิคต่อไปเทคนิคที่ 5 นะคะ เทคนิคนี้ก็คือการสอนตัวเองแล้วก็การสอนคนอื่นค่ะ การสอนตัวเองบางทีเหมือนการพูดคนเดียวนั่นเองนะคะ ก็คือเราเหมือนมีนักเรียนทิพย์ นะคะเราก็พูดไปเลยเราก็สอนนะคะ เราเช่นวิชาการศึกษานะคะ หรือวิชากฎหมายเอาวิชากฎหมายนะคะ เราสอนตัวเองเลยกฎหมายมาตรานี้กฎหมายเกี่ยวกับอันนี้นะคะ เราก็พูดพูดพูดไปเหมือนมีนักเรียนฟังเราอยู่อย่างเงี้ยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งสอนคนอื่นจริงๆ ที่ไม่ใช่นักเรียนทิพย์นะคะ สอนคนอื่นก็คืออย่างที่เพนได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ เพนมีการติวร่วมกับรุ่นน้องด้วยนะคะ ที่จะสอบบรรจุในปีเดียวกันนี้นะคะ เพนก็ ไปอ่านนะคะ หัวข้อที่ได้รับมอบหมายมาอย่างที่เพนบอกไปนะคะ เรามีการนัดติวทำตารางเวลานะคะ แล้วก็แบ่งว่าใครจะรับ ผิดชอบหัวข้อไหนนะคะ ก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญไงคะการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือนะคะ หรือจิ๊กซอว์นั่นเอง แต่ละคนก็ไปศึกษามานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาแชร์กัน คนที่ไปอ่านหัวข้อนั้นมาก็จะเป็นคนติวนะคะ เราก็จะได้สอนคนอื่น พอเราสอนแล้วนะคะ เราเปิดโอกาสให้คนอื่นได้สอบถามหรือว่า discuss กันอย่างเงี้ยนะคะ มันจะยิ่งทำให้เราอะได้เขาเรียกว่าอะไร อุดรอยรั่วนะคะ หรือว่าได้ เสริมความรู้มากเพิ่มขึ้น เพราะว่าบางทีอะเราอ่านเองเราอาจจะ ไม่ได้ตรงประเด็นนี้หรือไม่ได้จุดนี้ แต่พอมาแชร์กับเพื่อนๆแล้วเนี่ยนะคะ บางทีเอ้ยมันมีจุดนี้อีกที่เรายังไม่รู้ มันก็เอามาเสริมกันเป็นจิ๊กซอว์นะคะ ประกอบกันเป็นจิ๊กซอว์ใหญ่ๆนะคะ ประกอบกันอย่างสมบูรณ์ ตรงนี้เพนคิดว่าช่วยได้เยอะมาก มันจะทำให้เราอะยิ่งจำได้ ยิ่งกว่าการทำสรุปอีกนะคะ เพราะเราได้พูดออกมา ได้ใช้ความรู้นั้นที่อยู่ในตัวเราอะออกมานะคะ เทคนิคต่อไป เทคนิคที่ 6 แล้วนะคะ เทคนิคนี้ก็คือการทำข้อสอบค่ะ การทำข้อสอบสำคัญต่อการอ่านหนังสือมาก เพราะการทำข้อสอบนะคะ จะช่วยให้เรานะคะ เห็นภาพว่าประเด็นที่เราจะต้องอ่าน ประเด็นที่เราจะต้องโฟกัสถึงมันคือประเด็นไหนบ้าง เพราะแนวข้อสอบมันก็จะช่วยให้เรา narrow หรือทำ scope ให้มันแคบขึ้น เราจะได้ไม่เคว้งคว้างนะคะ ฉะนั้นการอ่านหนังสืออยากให้เพื่อนๆได้ประกอบกับการทำข้อสอบดูข้อสอบไปด้วยนะคะ ติดตามตามเพจ Facebook ใน YouTube หรือว่าหนังสือที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปอ่านหนังสือ แล้วก็มาลองทำข้อสอบนะคะ ส่วนใครที่ อ่านจนอ่านครบหมดแล้วอ่านละเอียดแล้วทำสรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือติวกับเพื่อนแล้วเนี่ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการตะลุยข้อสอบในเทคนิคนี้เนี่ยแหละนะคะ การตะลุยข้อสอบนะคะ ถ้าเราลองทำไปแล้วมันมีข้อไหน เฮ้ยเรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยเจออะเฮ้ยเราไม่รู้คำตอบอะให้เพื่อนๆลองตอบไปก่อนนะคะ ลองใช้หลักการที่คิดว่ามันใช่อะตอบไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วถ้ามันผิดพลาดเพราะว่าเรารู้สึกเรายังรู้ไม่ลึกหรือว่ายังไม่รู้คำตอบที่แท้จริง ให้ย้อนกลับไปเปิดในหนังสือนะคะ หรือในสรุปของเพื่อนๆก็ได้ แล้วหาคำตอบตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็มาร์คข้อนั้นไว้เลยว่าตรงนี้เรายังไม่ได้นะ มันจะทำให้เราเน้นเรานะคะว่านี่ข้อนี้นะ ข้อนี้ที่เราผิดไป เราเจอคำตอบแล้วนะ โอเค มันจะยิ่งทำให้เราอะจำได้มากขึ้นนะคะ มาถึงในเทคนิคสุดท้ายแล้วนะคะ เทคนิคที่ 7 เทคนิคที่ 7 ก็คือ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดค่ะ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนี้เราก็จะ รู้ตอนที่เราได้ทำข้อสอบนั่นเองนะคะ เวลาทำข้อสอบวิชาที่เราไม่ถนัดหรือแม้ที่เราถนัดก็ตามนะคะ มันก็จะมีแหละที่บางข้อที่เราตอบผิดแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอบผิดอีกแล้วใช่หรอทำไมเราตอบผิดเราเกิดคำถามมากมายนะคะ และโดยเฉพาะวิชาที่เราไม่ค่อยถนัดพอเราทำผิดเราจะรู้สึกเฮ้ยท้ออ่ะทำไมผิดหลายข้อจังอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนั้นนะคะเพนอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดหรือทำผิดไปนะคะ เราไปดูเฉลยเลยนะคะ เขาเฉลยว่าอะไร แล้วถ้าเราไม่เข้าใจ เรากลับเข้าไปอ่านอีกทีนะคะ ตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญและทำให้เราเรียนรู้ได้มากขึ้น จริงๆแล้วข้อที่ผิดอาจจะเป็นข้อที่ยากก็ได้นะคะ เวลาทำข้อสอบ มันจะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเราได้ในผิดในข้อนั้นแล้วเราอะได้ไปแก้ไขข้อผิดพลาดก็คือการกลับไปอ่านกลับไปทบทวนแล้วหาคำตอบที่ถูกต้องมา มันก็จะทำให้เราเข้าใจใหม่ อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 7 เทคนิคนะคะที่ตัวเพนเองใช้ในการอ่านหนังสือสอบครูผู้ช่วยนะคะ ซึ่ง 7 เทคนิคนี้ถามว่าต้อง ทำเรียงกันไหมแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ในการจัดการจัดสรรเทคนิคต่างๆ หรือว่าเพื่อนๆเองอาจจะมีเทคนิคของตนเองนะคะ ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกันได้นะคะ หรือว่า จริงๆก็เอามาแชร์กันในนี้ก็ได้นะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าบางคนอาจจะมีเทคนิคเป็นของตนเอง แล้วก็มีวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะคะ เช่นบางคนเรียนรู้จากการอ่านภาพนะคะ บางคนเขียน บางคนชอบอ่านนะคะ บางคนชอบฟัง อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเองเลยนะคะว่าเราถนัดแบบไหนแล้ว เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ เพนจะก็ อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยตอนนี้อยู่นะคะ มันเหลือเวลาอีกประมาณ 2 เดือนนะคะ ถ้าดูจากคลิปนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆลองปรับใช้เทคนิคที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะคะ สามารถอ่านหนังสือได้ภายในเวลา 2 เดือน ซึ่งที่เพนแนะนำนะคะ ก็คือตั้งแต่เทคนิคที่ 3 จนถึงเทคนิคที่ 7 นะคะ เทคนิคที่ 3 ก็คือการอ่านเก็บรายละเอียดนะคะ เทคนิคที่ 4ทำสรุป เทคนิคที่ 5 นะคะ ลองสอนลองติวกับคนอื่น เทคนิคที่ 6 ลองทำข้อสอบและเทคนิคที่ 7 นะคะ เรียนรู้จากข้อผิดพลาด เพนเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆจัดสรรเวลานะคะ แล้วก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ เพื่อนๆจะสามารถทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ เพนก็ ขอ จบการนำเสนอเทคนิคต่างๆ เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย